สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวนะครับกับแอปตรวจหวย QR Code นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถกดปุ่มเปิดได้เลย พอเราเปิดขึ้นมานะครับข้างบนสุดของเรานะครับก็จะเห็นไหมครับว่ามีการตรวจหวยสมมุติพี่อันใส่ไปนะครับว่า 1 2 3 4 5 6 แล้วก็กดนะครับค้นหาอ้าวมันก็จะบอกนะครับว่าเสียใจด้วยค่ะไม่ตรงกับรางวัลใดเลยแต่สมมุตินะครับเราใส่ไป1 2 3 4 2 2 ก็คือรางวัลที่ถูก2ตัวงวดนี้นะครับเราลองเช็คที่มันถูกไหมเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นด้วยนะครับว่าเราถูกรางวัลท้าย2ตัวนะครับได้เงินรางวัล 2,000 บาท โอเคครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันมีลูกเล่นอะไรอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับเลื่อนเข้ามาได้สมมุติ1 2 3 4 2 2แต่เราไม่ใช้งวดนี้นะครับเราไปงวดกันก่อนสมมุติย้อนหลัง โอเคครับก็สามารถย้อนหลังได้แต่สำหรับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะก็จะมีแบบตรวจแบบทั่วๆไปครับบางคนบอกว่าเฮ้ย ไม่ชอบแบบ ใช้หมายเลขไม่ชอบนะครับแบบชอบดูด้วยตาเปล่าก็สามารถใช้ได้นะครับก็สามารถดูได้ครับด้วยเนี่ยเช็คดูด้วยสายตาได้เลยเพราะบางทีบางคนก็ชอบแบบวินเทจนะครับ หรือนะครับสิ่งอีกแบบหนึ่งที่เป็นข้อดีของแอปนี้นะครับแล้วแอปอื่นไม่มีก็คือดูเทปบันทึกการออกสลากกินแบ่งครับ บางคนนะครับที่พี่อันเห็นนะครับแบบเฮ้ยมันต้องดูแบบเรียวๆมันถึงมีความสุขนะครับอันนี้ก็จะลิงก์กับ YouTube ให้เราเลย
ในกรณีที่อาจมีเหตุให้จะต้องยุติการออกรางวัล
10
นี่เห็นไหมครับมันก็จะมีบรรยากาศสดๆนะครับเลื่อนดูได้นะครับปึ๊บปึ๊บเผื่อว่าใครแบบจะชอบดูแบบ
60392
รางวัลละ
สดๆนะครับก็คือว่าบางต้องดูแบบนี้มันได้อารมณ์มากกว่าก็สามารถดูได้นะครับย้อนหลัง
100,000 บาทค่ะ
ก็โอเคครับก็จบลงไปนะครับกับการรีวิวนะครับกับแอปตรวจหวย QR Code นะครับก็สำหรับคนที่ชอบในการเสี่ยงดวงนะครับก็ลองเอาโหลดมาดูนะครับก็ถือว่าเป็นแอปที่น่าเล่นอีกแอปหนึ่งครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ